สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Nana lifestyle ค่ะ ค่ะวันนี้พาเพื่อนๆมาอัปเดตลูกเป็ดของเรานะคะ ลูกเป็ดสามตัว ลูกเป็ดสามตัวน้อยๆของเรานั่นแหละค่ะ ค่ะ ตอนเย็นพอดีนะคะเนี่ย วันนี้มาให้อาหาร ไอเป็ดตัวโตๆนะคะ ก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูค่ะว่าลูกเป็ดเราตัวโตขนาดไหนแล้ว ก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ลูกเป็ดของเราก็จะประมาณนี้ละค่ะ ตัวโต ตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งที่พิการนะคะ ขาเขาจะพับลงนะคะนะคะ ตัวนี้แหละค่ะ นี่แหละค่ะ เวลาเขาเดินขาเขาจะพับลงข้างหนึ่งค่ะ ค่ะ และอีกสองตัวก็ไม่เป็นอะไรค่ะ แข็งแรงดี วิ่งป๋อเลยค่ะ ค่ะ แม่เขาก็คอยดูแลอยู่ไม่ห่างนะคะ นี่แหละค่ะ เวลาเขาเดิน ค่ะ ก็เอาน้ำให้แล้วก็ให้กินผักค่ะพี่น้อง ให้กินผัก ให้กินผักแล้วก็ให้กินอาหารเม็ดค่ะ หัวอาหาร เหมือนกับตัวโตเลยค่ะ เขาก็จะกินผักได้แล้ว แล้วก็กินหัวอาหารได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ชอบมากเลยผัก กินกินทั้งวันเลยค่ะ แอบมาดูทั้งวันแต่ไม่ได้ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูค่ะค่ะ เห็นไหมคะ พี่น้องสังเกตเห็นขาเป็ดตัวเล็กๆตัวนั้นไหมคะ นี่แหละค่ะ ลักษณะขาเขาจะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ เพื่อนๆ ตัวเล็กๆ ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะคะ ค่ะ มาอัปเดตชีวิตน้อยๆ สามตัวให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากเพื่อนๆกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ